อ่าเราวันนี้เราจะมาพูดแบบคนดีกันนะครับผมไม่ใช่ละ มาวันนี้เราจะมาสอนวิธีหา gem กันแบบง่ายๆนะครับผมง่ายง่าย อ่าแล้วเราก่อนก่อนจะไปก่อนจะไปนี่อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยไม่เคยขอไม่เคยขอตอนต้นคลิปนะเพราะว่า คิดว่ามันจะมีคนดูถึงจบไม่ไม่มีคนดูถึงจบเลยกูลองไปเช็คมาแล้ว <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะโอเคก่อนไปมามาเลย วิธีหา gem ครับผมมันจะมี quest อยู่ quest หนึ่งเนาะซึ่งถ้ามันจะเป็น quest สีฟ้าเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราต้องปิด quest นี้ก่อนเพื่อจะให้ไปดูแน่ใจนี่มันจะเป็น quest สีฟ้าจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกับ quest สีเหลืองซึ่ง quest สีเหลืองจะเป็น quest หลักเนาะแต่ quest สีฟ้าจะเป็น quest บอส quest สีฟ้านั้นจะรับได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยครั้งเดียวแล้วหายไปเลยนะ ถ้าเราทำภารกิจเสร็จนะ ไม่แน่ใจว่าหายไปเลยหรือเปล่านะแต่น่าจะหายไปเลย เนี่ยมันจะได้ได้ตังเยอะแล้ว เอ็กซ์ พี เยอะแล้วก็ได้ gem ห้า gem นะซึ่งหนึ่งครั้งได้ห้า gem หนึ่งครั้งได้ห้า gem เกาะหนึ่งมีอยู่สอง สอง quest ที่มันเป็นสีฟ้าเอาง่ายๆมันจะได้ทีละสิบ gem นี่มันน่าจะยากน่าดูนะ กว่าจะเก็บไปอ่ะเอาง่ายๆถ้าเทียบทุกเกาะก็คือประมาณเท่าไหร่วะสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยประมาณร้อย ไม่แน่ใจว่ามันจะมีมากกว่านี้ไหมมันจะมี quest สีฟ้ามากกว่านี้ไหมแต่ว่าถ้ารวมๆแล้วได้ร้อยหนึ่งเนาะ โอเคตอนนี้เราก็เก็บมาประมาณสี่สิบแล้วไม่ใช่สี่สิบ สองร้อยห้าสิบเก้านะถ้าทำ quest นี้ก็เป็น ไอสองร้อยหกสิบสี่ไหมเออใช่ใช่ซึ่ง quest นี้มันจะยากอยู่ตรงที่ฆ่าบอสครับผมง่าย <laughs> ฆ่าบอสเนี่ยมันยากสุดแล้ว เออ stun ไป stun ไปเออเออ เออเออไปไป การต่อสู้สู่สูสีเพลงดับอ่าเพลงดาบหายเพลงดาบหายเอ๊ะโดนมันเล่นแล้วกู เขาเขาเป็นนักนักสามดาบของจริงไงของกูก๊อป <laughs> กูเป็นกูก๊อปสามดาบไงเออเขาเป็นสามดาบของจริง เออ ภาษา <laughs> ภาษาไทยไม่ถูก กดกดกดปุ่มเลขสองแล้วภาษาไทยมานี่กูไม่ถูกใจจังเลย เอออ้าวเมาเมาอ้าวมีการเมาเกิดขึ้นอ่ะเมาเมาทางแล้วมึง เออกดเทคเออเออเอ๊ะเอ๊ะโดนมันฟันแล้วโดนมันฟัน เอ๊ะเฮ้เอ๊ะเฮ้โดนจับทุบเอ๊ะเฮ้ เดด นะ นั่นแหละข้อยากของมือ <laughs> ข้อยากของการการหา gem ไม่เป็นไรยกสองยังมีต่อไหมเออยกสองมันยังมีต่อ วิธีเดี๋ยวเราจะบอกก่อนนะ quest สีฟ้าจะเป็น quest gem เนาะซึ่ง มันจะได้ gem ใช่แล้ว quest มันจะมี quest ที่เป็นเป็นเผ่าอ่ะเดี๋ยวนะมีมีบอกอยู่มี quest เผ่า raid skill จะเป็นสีแดงเนาะสีแดงไหมสีแดงแหละถ้ามันจะมีอยู่ประมาณสี่ตัวเนาะมันจะมีสกายเปียมีไอสกายเปียหนึ่งไอฟิตแมนคาราเต้ที่เป็นเป็นจินเบสองซันจิสามและอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น ไออะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกตัว มนุษย์ไหมเอ้ยไม่ใช่ มนุษย์ไปแล้วน่าจะสามแหละสามประมาณนี้สามอาจจะมีสี่แต่กูลืมไปแล้วไอ้เหี้ยนะก็แต่แต่ละอันก็จะแตกต่างกันเนาะซึ่งต้องทำ quest ถึงจะได้ skill มาเนาะเออต้องทำ quest แต่ละ quest แม่งก็ความยากยากก็โอ้โหบอกเลย <laughs> ความง่ายยากก็เหมือนเหมือนเหมือนแม่งแม่งอยู่เกาะเหมือนแม่งอยู่เกาะแรกแล้วแล้ว quest แม่งแบบยากระดับเกาะสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ย <laughs> quest แม่งยากเหมือนระดับเกาะสุดท้ายอ่ะ เออนี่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 เป็นไง combo กูหล่อเท่ combo หล่อเท่ combo หล่อเท่ combo หล่อเท่ ปิ้วปิ้วกระสุนน้ำยิงยิงตัดยิงตัด ยิงตัดยิงตัดหน้า ยิงตัดหน้าเออ เออ กด skill ห้าไปเออ stun ไป stun stun ไปเออมันมันมันไม่ตันแล้วมันไม่ตันแล้วมันมันจะตบกูแตกแล้ว <laughs> มันจะตบกูแตกเอาแล้ว นี่เพลงดาบเออแตกไปโอ้โหหล่อเท่จริงๆมันมีแบบ พอฆ่าโซโลแล้วกลายเป็นดาบที่แท้จริงไหมไม่มีหรอโอเค โอเคแล้วก็ต่อไปฆ่า Double Swordman อีกหกตัวแล้วก็ Single Swordman อีกหกตัวนะครับผม อ่ะมันก็ง่ายๆแหละ มันจะมีแตกต่างกันแต่ละที่เนาะซึ่งตรงนี้มันก็จะน่าจะหก หกแล้วก็หนึ่งอ่ะประมาณนี้เนาะหก หก หนึ่ง มันจะเหมือนกันก็คือต้องฆ่ามอนหกตัว มอนมอนมอนที่โหดที่โหดขึ้นมานิดนึงหกตัวแล้วก็โหดสุดหนึ่งตัวบอสอ่ะเออมันเรียกบอสว่ะ เพลงดาบอ่ะเพลงดาบหายเพลงดาบหายกูเออไม่เป็นไร เพลงดาบหายช่างแม่ง <laughs> เพลงดาบหายช่างแม่งเออต่อยไปก่อน ล่อล่อมังนี้ล่อมังนี้กูจะได้ปาดทีเดียว ปาดทีเดียวปาดทีเดียวเออโดน stun ไปด้วยโดนไอตัวนี้มันโดนจะได้โดน stun ไปด้วยโดน stun ไปด้วยฮึบฟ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 ึบโอ้ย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 เนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ หมัดกระแทกหมัดแรงกระแทกไป นี่ไป คือเกมนี้กูสงสัยอย่างหนึ่งนะเว้ยคือมันมันสามารถช่วยกันตบมอนได้นะอ่าคือมันช่วยกันตบมอนได้แต่บอสอ่ะคือมึงต้องแยก <laughs> บอสคือมึงต้องแยกคือถ้ามึงโดนลัดก็สมหน้าไอสัตว์อะไรประมาณนี้ <laughs> สมหน้าไอสัตว์ คือแม่งแม่งแม่งทำให้ชีวิตน่าเศร้ามากเลยแบบถ้าถ้าเราตบบอสเลือดแดงแล้วแม่งมีคนมาลัดอย่างน่าสงสารนะเออ โอเค เมื่อกี้กูเลยตบบอสก่อนนะเลยไม่มีอะไรมากเนาะ <laughs> โอ๊ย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  หมัดแรงกระแทกอ้าฮ่าโดนขัด นี่หมัดแรงกระแทกไปหมัดแรงหมัดแรงกระแทกไปอีก กดตีไปยิงไป ตอนนี้เราฆ่าอืมอืม มอนแม่งแถวนี้แม่งเถื่อนมากมอนแถวนี้แม่งเถื่อนมากบอกเลยมอนแถวนี้มันเถื่อนมากโอเค เออใกล้จะเป็นลมแล้วทำ quest บอสหนึ่งทีโอ้ย ทำ quest บอสหนึ่งทีมันเป็นลมได้อะ ฟึบแล้วกูเล่นมาจนเวลสามร้อยแม่งแม่งต้องแบบโหดแค่ไหนวะเนี่ยอืมเล่นอันนี้ยังยังอยู่ในวัน กูบอกกันนะไอคลิปมันยังอยู่ในคลิปเดียวกับไอคลิปไอที่อัดไปอันแรกเลยนะแต่แค่กูลงคนละเวลานะ อันนี้เหมือนน่าจะลงวันไหนวันไหนดีวะ <laughs> อันนี้ลงวันไหนดีวะกูคิดกัน เออมา มัด นี่ทุ่มไป ทุ่มไปหนึ่ง เปิดโหมด เออ ยิง โอ้ยโอ้ยแอ stack คือกูแนะนำนะ stack เรา มัน มันเพิ่มให้อัตโนมัติ กูไม่อยากอัพเนาะ เพราะว่าถ้าอัพไปแล้วแบบ คือถ้าเราได้ผลปีศาจแล้วแบบ มัน มัน มันไม่ มันไม่ทำ มันไม่เนี่ย เดี๋ยวเอาใช้ skill ห้าพุ่งไปดีกว่า มัน มันไม่ มันไม่อัพตาม skill point มันจะน่าสงสารมากเลยไอ้เหี้ยถ้าแบบ เฮ้ย ดาบกูห้าร้อยแต่ผลกูร้อยเดียว <laughs> น่าสงสารนะ ถ้างั้นเราเก็บ เราจะเก็บ mastery ไม่ใช่เก็บ master เก็บ เก็บไอ้นี่ไว้ก่อนเนาะ เก็บไอ้ stack point ไว้ก่อน เราจะไม่ยุ่งกับมันมากนะ เออ ตอนเล่นเราจะไม่ยุ่งกับมันมาก ไม่ยุ่งกับมันมาก แตกไปเฮ้ย เออ แตกไป แตกไป เออ แตกไป ทุ่มไป ทุ่มไป จบ สามตัว อีกสามตัว อีกสามตัวเราก็จะไปสบายแล้ว โอเค โอเค skill Z พุ่ง โอ้ย โดนมันยังจับ ยังจับต่อ ยังจับ โอ้ย โอ้ย โดนมันจับรัวๆจังหวะนี้ เออ โดนจับ จับรัว จับ จับรัวแค่ไหนกันเชียว อีกสองตัว ฟึบ นี่ต่อย ต่อยให้มันกระเด็นไป นี่ต่อยไป เออ มี quest สีแดงอยู่ด้านหน้าเนาะ quest สีแดงเป็น quest ไอเลส ซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเลสอะไรอะ นี่ ตรงนั้นเรายังไม่เคยไปเช็คเลยอะปัญหา เดี๋ยวเดี๋ยวฟึบฟึบอ๋อ สกายเปียไปสกายเปียกูพอเดา เดาออกคร่าวๆเดาออกคร่าวๆน่าจะสกายเปีย ใช่ไหมสกายเปียเปล่าวะ หรือมิงวะ สกายเปียแหละ เห็นปีกสีขาวขนาดนั้นน่ะ เออ นี่ quest เสร็จสิ้น นี่ได้มาห้า gem แล้วนะ เห็นไหมได้ห้า gem เก็บนี่น่าจะยาวใส่โค้ดอะต้องใส่โค้ดไปด้วยเว้ย อีกสามสิบหก <laughs> อีกสามสิบหกตีเป็นประมาณสี่สิบไหมสี่สิบเออสี่สิบ สี่สิบก็ตีประมาณอีกเท่าไหร่แปด quest แปด quest สีฟ้า ถ้าไม่มี quest ไม่ไม่ไม่มีโค้ดให้อะนะ เออ อันนี้เป็น quest ของสกายเปียเรามารับได้เนาะ รับมารับเอาเงินได้เนาะ เออ รับเอาเงินเล่นๆได้ แล้วก็ถ้าแบบเราเปลี่ยนเป็นเผ่านั้นแล้วเราสามารถใช้ skill ได้เลยไม่ต้องเสียเวลาเนาะ เออ ไม่ต้องเสียเวลา โอเค มาอีกสักนิด มาตบอีกสักหน่อย สกายเปีย warrior เอ้ย รู้สึกแบบว่าถ้า ถ้าแบบมัน โอ้ย โอ้โห หมัดมันแรง หมัด โอ้ย ไอ้สกายเปียมึงสาย stun เลยนี่หว่า <laughs> สกายเปียมึงได้ มึง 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 มึงดูดิ มึงเหมือนสาย stun เลยอ่ะเหี้ยแม่ง แม่ง กูชอบใส่ เนี่ย เห็นไหม skill แม่งมีแต่ stun อ่ะ เฮ้ย กูชอบอ่ะ อยากได้ อยากได้ อยากได้อ่ะ อยากได้สกายเปียไอ้เหี้ย แต่ว่าโค้ดกูใช้ไปหมดแล้วอ่ะ โค้ดกูใช้ไปหมดแล้วเศร้าว่ะ ได้เจ็ดแสน เอ็กซ์ พี กับหมื่นหกเบรีเนาะ ก็มันจะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะ สามดาบเราบอกไปแล้วเนาะว่าหาจากไหนยัง สามดาบหาจากการซื้อ Steel Sword ก็คือดาบเหล็กสามอัน หรือจะเอาดาบดาบที่เป็นคาตานะสามอันเนาะมารวมกันใส่มาเป็นแบบเนี้ยเป็นช่องเนี้ยเออช่องแบบรวมกันนะสามอันเออมี accessory secondary อันนี้อะไรวะ secondary weapon เอ๊ะ อันนี้ primary weapon primary weapon มึง ถ้ากูเป็นเผ่ามนุษย์เงือกกูสามารถใส่ได้หกดาบบอกว่าอยากลองว่ะ <laughs> มันมันจะมีไหมหกดาบไอ้เหี้ยอยากลองนะ ไม่มี ไม่น่ามีนะ ไม่น่ามี <laughs> ไม่น่ามี อย่ามีเลย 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 เออ กูแนะนำด้วยเนาะว่าไอ้ perk ที่แนะนำให้สำหรับผู้เล่นใหม่ก็เป็น perk runner เนาะ เพราะว่าไอ้ไอ้แบบตอนแรกอะมันมันจะได้ mana มันน้อย เพราะว่ามันมันต้องอัพอะเออมันต้องอัพอะถึงอัพถึงมึงอัพอะมึงสามร้อยเจ็ดสิบแม่งก็ได้มันน้อยอยู่ดี แนะนำ perk runner เพราะว่าถ้าตอนวิ่งมันจะไม่เสีย mana นะ ยกเว้นตอน dash โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้วกูกูหรือว่ากูเมาแล้ว เพราะว่ากูอัดไปสองรอบเนาะอาจจะเมากับตอนแรกก็ได้เออ นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เอ็กซ์ ดี ขามุ้ย